เดี๋ยวจะเฝ้าดิล่ะ
เอียง
มาแล้วยังไม่กด
มันมันแมนมันถืออยู่บ่ล่ะ
ถือถือถือโอเค
เออเอองามอยู่แต่ละไหม
โอเคเอา เอาไปตัดดอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องวันนี้พบกับสองสาวปีใหม่บ้านนาสายฮานะพี่น้องเนาะ
เออ
นี่ก็วันนี้เราก็มามุ่งเถียงเนาะพี่น้องเนาะเราสิมาเฮ็ดเถียงมุ่งขึ้นเนาะพี่น้อง
เออ อืม
ผมก็มีไอ้วุฒิเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้ามพี่น้องมือกล่องก็ย่าแหลมพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวก็สิให้ เดี๋ยวก็สิสาวปีใหม่ก็สิไปรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าอีไหมหูจะบอกเว้ย แน่นอนเนี่ย
อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีย่าแหลมพี่น้องนี่นะพี่น้องเพิ่นกำลัง
เย็นแล้วเป็นผู้ชายเองค่ะ
อันนี้ก็ไอวุฒินะพี่น้องเนาะ
บอกเดี๋ยวบอกเลยว่าดี
นี่ไอวุฒิเพิ่นก็ อู้คือดำแท้บ่
ห้วยห้วยผู้ไทยมัน
<laughs> ดำอีหลีไอวุฒิ อู้ดำบ่
หมอลำกู นี่หน่อย
ดำ
ลงสตอรี่เพิ่น
นี่ไอวุฒิเพิ่นก็ทายเนาะพี่น้องกำลังสิมุ่งเนาะพ่อใหญ่น่ะก็เต้นดงดงดงจักต้นยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
หมอลำกูเนาะ
ไอวุฒิเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิจ้างหมอลำแน่นี่ได้เพิ่นว่า มางาน
อืมแต่เป็นเด่นมือก็บ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย อัน อืมพี่น้องก็สิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ไฟเกียร์
อืม
เขาจะเอาสปอตไลท์ออกมา
ก็สิรีวิวเนาะพี่น้องตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิพี่น้องตอนแรงๆ บรรยากาศเนาะพี่น้องตรงไงตรงหน้าหน้าไอ้วุฒิไอ้อ้ามคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็สิ นี่พี่น้อง อ่ะเฮาก็เฮาก็สิ
เครื่องเวียน
เฮาก็สิมุ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอัน เฮาก็สิมุ่งขึ้นตอนนั้น ตอนเพิ่น ตอนเพิ่นมุ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าตอนเพิ่นมุ่งพี่น้องตอนนี้เฮาก็ตอนนี้เฮากำลังขีดวัดว่ามันเอาส่ำใดส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะก็มุ่งได้แล้วพี่น้องนิดนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวตอนมุ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะปีใหม่ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นกำลังสิย่อขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาอันสปอตไลท์มา อันมา
เฮ็ดคือหนัง
มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดคือหมอลำ
เออก็อู้ยอาวุธแบบขาวเลย
นี่ <laughs> เส้นผมเลยขาวนั่นมือ บอกไปสัตว์ตัว
บ้าบาบพี่น้องไอ้อาม <laughs> ตัวนี้น้อย
หามีซื้อภูเขาไฟ
เดี๋ยวพี่น้องตัวน้อยพี่น้อง นี่ไอ้วุฒิพี่น้อง
หามีเด็กเสิร์ฟ
อุ้ยไอ้วุฒิเจ้าขาวอีหลีได้มาบังกันนี่เป็นสอง อู้พี่น้องท้องฟ้าก็งามงามพี่น้อง
ว่าอันนี้เว้ย
โอ้วิวท้องฟ้างาม
ว่าน่าจะ
งามไอ้อามคือประธานเนี่ย
ว่าบ่อยู่
มีกับพญานาคเพิ่นก็ส่ง
นี่มึงก็อย่าอื่นซื้อ
ไผ่หญ้า ไผ่หญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งไผ่หญ้าให้พี่น้อง
เขาอื่นได้กู
เย็นดีทั้งเทิงเย็นดี
นี่ <laughs>
สองบอกให้จังไดขีดบ่นั่น
อืม
โอ้ขีดอย่างเดียว
อืมก็ยายแหลมพี่น้อง นี่ก็อาอามพี่น้องเอ้ยคุณ
ออกไปทาง
แล้วก็ยื่นรูปเสาอยู่นี่ล่ะค่ะ
สบายคักว่ะ
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นดอก
นี่พี่น้อง
มาถึงมันถึงมา
สุ่มสองอันนี้ สุ่มหาอู้พี่น้องวิวสวยแฮงพี่น้องข้างหลัง คุณพี่น้อง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหน้าบ่สวย
ข้างหน้าบ่สวยพี่น้อง เพิ่นกำลังยิงพี่น้องเพิ่นก็
สาวปีใหม่นั่นล่ะ
เอาไผ่หญ้าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิก็สิหนีออกจากเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง
ขี่ให้เบิ่ง
มาอยู่อีกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่น มื้ออื่นก็สิมาอยู่นำพี่นึงมื้ออื่นมื้อ มื้ออื่นนะพี่น้องเนาะมื้อสุดท้าย
อืม
ก็สิ
โอ้มือสุดท้ายอีกแล้ว
สวยๆแน่บ่แล้ว
ทำไม
ฮะ
ตัวสีไปใส่
ระยองหมดแล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไประยองเลยเหรอ
ใช่
ลงไปผุ่นตัว มันจะสิง่ายทับกันมาเรื่อย
ไปต้องฝุ่นเข้ามา โอ้ยยายแหลมพี่น้องยายแหลมเสาแห้งพี่น้องอกหักบ่จากผัว
นี่ก็ได้มั้ย
ผัวบ่อันนี้
เอาทับไปไล่นี่
ผัวบ่บอกหักยายแหลมมึงเศร้า
บ่สับไล่เก่านี่แหละ
เฮ็ดแล้วถามผัวแล้วผัวบ่
ฝุ่น อู้พี่น้องท้องฟ้า
มันขอบไหมเนี่ย
อู้แต่ว่ามันสิมืดเด้อพี่น้องบ่มีไฟอู้แบบงามพี่น้องเอ้ย นี่ สวยงามมาตรฐาน นี่ให้เฮาก็ เฮ็ดไผเฮ็ดนั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะ
เอามาเอา
สวนไผ่บ้านทองอินเนาะพี่น้องเนาะบ้านโพนเมืองเนาะพี่น้องตำบลโนนกะเล่นอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ
คั่วคั่ว คั่ว คั่วคั่ว
ไปเฮ็ดได้ก็เดี๋ยวสิส่งให้เนาะพี่น้องสามห้าสามหกศูนย์นะพี่น้องเนาะเลขวันนี้
คั่วพอทอง
<laughs> เอาสามยังก็ สามสี่อ่ะ
ติดต่อสดนี่ไปนี่สนใจนั่นนั่นนั่น
บ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง สามสี่สาม
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่สามหกศูนย์นะพี่น้องเนาะ
อืม
ลืมลืมลืม
ศูนย์เก้าหก
นี่นี่พี่น้องผู้ใดมานี่พี่น้อง นี่แหละ โทรมาเลยเลยพี่น้องโทรมาได้ อันนี้พี่หุ่นอันหนทางพี่น้องเลยสวนไผ่เนาะ สวนไผ่บ้านทองอินเนาะพี่น้องเนาะ ไผขี่ไปหอดเห็นสวนไผ่บ่ได้ก็ตำตึ้งแล้วล่ะพี่น้อง รถพี่น้องรถ มันก็สิตำตึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิสาวปีใหม่ก็สิถ่ายให้เบิ่งขาวๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปอีกแล้ว มาอยู่น้ำเพิ่นมาพอหามือพี่น้อง
มีหอมบอ
ไปอีกเลย
หอมมีหอมบอ
นี่ก็
หอมหยังวะ
หอมสด
เฮ็ดหยัง
เรียกน้ำจิ้ม
เพิ่นก็เอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
มีหยังก็บ่มี
นี่ก็ไผ่หญ้านี่ก็
บ่มีก็ไปซื้อ
ไอ้อามไอ้วุฒไอ้วุฒยิงเนาะพี่น้องไอ้อามเพิ่นก็ขีดเจ๊แหลมก็สิยืนเนาะพี่น้อง ไอ้วุฒก็
ไม่เน่า
ขีดเนาะพี่น้องโอ้ไอ้วุฒก็ยิง
เน่าใหญ่เป๊ะตรงเป๊ะ
ยายแหลมก็ย่อไผ่หญ้าขึ้นสาวปีใหม่ก็ยืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียก
ยังก็ปิดบังอยู่
อ้าวอยู่ไหนล่ะ
อืม
เออซื้อหอมสดมาหอมรวมมาด้วยนะหอมสดนะผักชีหอมนั่น
โอ้ยมีหลาย อันเดียวกันนั่นแหละหอมหอมรวม
เออจะพา จะพากินซีน
อืมพี่น้อง
บ่จะพากินซีนหนึ่งวัน
อัน
กินหอยกินหอย
อ่าซื้อซื้ออันผักซีหอมมาให้นำในเด้อจักห้าบาท อันสิไปกินเฮือนยาย ผักซีหอมนะ มันเกิดไม่เท่าบ่มื้อนี้
นี่ก็ไอ้อ้ามไอ้วุฒิเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเนาะปักเฮ็ด
มันเกิดไม่เท่า บ่อันผักซีหอมเอาแต่ผักซีหอม เพราะอันบ่มีอยู่นี่ ผักซีหอมไปยัง
อ่ะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
หอมร่วม
ว่าสิบ่ได้เฮ็ดหยังช่วยเพิ่นได้บัดนี้
หอมร่วม
หอมป้อม
ผักซี
แค่ไหน
หอมป้อม
ไทยผักซีไทยนั่น
จบ
ก็สิไปยกเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังช่วยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาถือกล่องสิเพิ่นสิหายเอาเนาะพี่น้อง
เออนั่นน่ะผักซี บ้านเฮาผักหอมแกงบ้านเฮาเอิ้น
ก็สิ อ่ะอำลาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาอำลา ก็ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ฝากติดตามสาวปีใหม่แน่
นี่แหละ
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเนี่ย
คลิปนี้ก็
ฮะ
บ่มีหยังหลาย
ไม่เน่า
พี่น้อง
เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง
ว่าสิหนึ่งหอยเนาะ
เอ้าน้ำจิ้มเขาก็มีให้เบิ่นบ่
ฝาก
มีหยังก็อยากเฮ็ดเองเนาะ
ติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะกดเบอร์สุยาง
แม่นเราสิเอิ้นเขามา บ่แม่น
อ่ะ
เขาสิไปงานวันเกิด
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย
เขา
บ๊ายบายเนี่ย
เฮ็ด
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยอ่ะยายแหลมบ๊ายบายแน่
เออบางงาน เออ
เฮ้ยกะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันเสียบเด้